สวัสดีค่ะป๋าแทรกด้วยเรื่องเที่ยงวันในวันนี้
สวัสดี อ่ะ ก็เรื่องด่วนอีกแล้ว
ค่ะ
อาจารย์นะ เห็นแล้วก็อดไม่ได้ นะครับคือทุกวันเนี่ยอาจารย์เขาสวดมนต์แล้วก็ฝึกวิชาใช่ไหมทีนี้ก็มีหนึ่งในยาครูที่ท่านอาจารย์กินเป็นปกติคือสมุหะท็อกเซตอนั่นแหละ
อือฮึ
แต่พวกเราอะตอนที่เราเคยไปฝึกเราเคยกินนะแต่เรากินเป็นน้ำมนต์เราไม่เคยกินเป็นยาเม็ดเพราะว่าเท่าที่ป๋ารู้ที่ป๋าตามท่านอาจารย์ไปเนี่ยพระอาจารย์เคยให้ท่านอาจารย์บอกว่า
ค่ะ
มีแค่ชิ้นเดียวแล้วก็ในนี้หาไม่ได้แล้วเป็นยาครู
อืม
องค์โบราณก็จะประมาณแค่นิ้วก้อย นะก็ ท่านอาจารย์กับพระอาจารย์ก็เอามาเพิ่มเป็นยาให้ลูกศิษย์กินให้อาจารย์กิน
อืม
ทีนี้พออาจารย์ฝึกใช่ไหม อาจารย์ก็นึกถึงพวกเราว่าเรากินน้ำมนต์มหาสยามมาแล้ว วันที่ลอยกระทงทีนี้การที่จะเพิ่มยาเข้าไปในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยนะ
สวัสดีอาจารย์
ลดความผิดพลาด ต่างๆเนี่ย ก็ทำให้เพราะฉะนั้นอาจารย์จะแจกให้เฉพาะลูกศิษย์ที่ไปฝึกวิชานะในข้างแรม
อืม
นะครับตั้งแต่แรมที่ จะถึงเนี่ยคือแรม12ค่ำ
แรม 12ค่ำคือในวันอาทิตย์ที่20
ทีนี้ ท่านอาจารย์ก็นึกถึงลูกศิษย์ที่ไปฝึกวิชาเพราะฉะนั้นก็เราก็จะเริ่มในแรมที่ให้อาจารย์เตรียมตัวนิดนึง
ค่ะ
แรม12ค่ำนะครับก็คือวันที่20เนี่ยนะนอกจากฝึกวิชาปกติของยาดูดซับแผ่นดินแล้วเนี่ยก็จะเพิ่มยาให้อีกเม็ดหนึ่งนะครับก็คือยาเนี่ยสมุหท็อกเซตอซึ่งไม่เคยแจกเป็นเม็ดนะเมื่อก่อนเราเคยได้กินเฉพาะน้ำมนต์
อืม ค่ะ อืม
เราไม่เคยได้กินยานี้นี่เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็เป็นยาที่ทรงคุณค่านะครับคุณสมบัติของยานี่คือป้องกันการผิดพลาด
นี่เป็นครั้งแรก อืม
ที่ผิดมาแล้วในอดีต ที่จะผิดในอนาคต หรือสิ่งที่มันผิดไปแล้วที่มันมีผลเนี่ยมันจะค่อยๆผลของความผิดพลาดมันจะหายไป
ล้างไพ่เลยนะเนี่ยอืม
อันนี้เป็นยาที่ดีมาก
ค่ะ
นั่นแหละป๋าเคยเนี่ยมีประสบการณ์ตรงบางทีเรามีเรื่องอะไรที่มันไม่ถูกต้องหรือว่ามันมีปัญหาสมัยก่อนนู่น
อืม
อาจารย์เคยให้กิน
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยๆคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้น
เหมือนชีวิตมันจะ reset ขึ้นมาใหม่เลย
ใช่มันก็จะเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเนี่ยนะอาจารย์ก็จะมอบให้แต่แรกว่าตั้งใจว่าจะมอบให้แค่ครั้งหรือสองครั้งนะ
อือฮึ ค่ะ อืม
แต่ว่าวันก่อนป๋าออกรายการไปแล้วป๋านับแล้วว่าการฝึกวิชาในข้างแรมเนี่ย
ค่ะ
มันจะเหลืออีก ถ้าเรานับเริ่มตั้งแต่12ค่ำนะ12 ค่ำ15 ค่ำ
ค่ะ 15 ค่ำ
แล้วก็เดือนหน้ามันก็จะมี6มี9มี12หมดแล้วปีนี้ทั้งปีเหลืออีก 5ครั้ง
ห้าครั้งเอง อ๋อที่ป๋าถึงได้ขอท่านอาจารย์
ป๋าก็เลยขอท่านอาจารย์บอกว่าถ้าอย่างนั้นเอา5ครั้งเนี้ย 5ครั้งในข้างแรมสุดท้ายของปีเนี้ย
อืมอืม ค่ะ
ให้ท่านอาจารย์มอบยานี้ให้ไปด้วยเลย
อือฮึ
นั้นอาจารย์ก็เลยตกปากและคำไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เพิ่มเติมก็ไปฝึกวิชาเอานะนี้ในหมวดข้างแรมเฉยๆนะ
ค่ะ อืมอือฮึ
ฝึกยาดูดซับแผ่นดินแล้วก็จะได้สมุหท็อกเซตอไปกินด้วยนะครับเป็นยาที่สำคัญจริงๆในวิชาของท่านอาจารย์นะอาจารย์บอกแล้วท่านล้างออกหมดแก้ไขหมด
ค่ะ อ่า
มันจะยิ่งทำให้เรามีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืม
จะบอกว่างี้ว่าวันที่20หรือเปล่า
20ครับ
ที่
สัญจร
มีกินอ่ะ
มีสัญจร
ครับคือ วันที่ 20 นะครับ
20 ครับ
อะ
วันอาทิตย์ที่20
ใช่ไหมมันมีกินอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เมื่อเช้าพอดีนั่งสวดมนต์ทำพิธีกินยาอยู่หยิบยาขึ้นมาเฮ้ยนึกถึง ให้อีกทีหนึ่งดีกว่า เพิ่มพวกที่ไปฝึก เนี่ยช่วงข้างแรมเนี่ย
ครับ
ให้กินสมุหะท็อก
ครับ
ลดความผิดพลาด
สมุหะท็อกเสต่อ มันจะไม่แต่จะให้ทั้งตัวน้ำมนต์กินกำกับ กับตัวยากินสองอย่าง
มียาด้วย
มีสิ
โอ้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วน้ำมนต์จะมาจากไหนอ่ะ
ไม่ใช่ปกติอาจารย์ให้แต่น้ำมนต์
ให้น้ำมนต์
ก็ใช่ไงก็
เอานี่ยา
เรากินไงเรากินเลยเฮ้ยนึกว่าเฮ้ยลูกศิษย์มันฝึกมาถึงขั้นนี้แล้ว
ไว้ก่อนการจากน้ำมนต์ขวดเล็กๆคนละขวดคนละขวด
ผมไม่รู้ อาจารย์จะยอมให้
ฝึกมาถึงขั้นนี้แล้วให้ไปกินแล้วกันเอาอย่างนั้นจะให้เนี่ยจนกระทั่งสิ้นสุดข้างแรมอ่ะ
ครับ
ก็อีกกี่ครั้งอ่ะ
ก็ได้แค่12ค่ำครับ
12
เออ
วันนั้น
มันนี้มี15วันเลยด้วยนะครับ
วันที่20 12
ไหนๆก็ไหนๆผมประกาศว่าจะเหลือไม่น่าเกิน6ครั้งจะให้หมดเลย
โอเคใครได้กินก็ถือว่าล้างแบบ
วันอาทิตย์12
ล้างข้อเสียล้างข้อผิดพลาดไปหมด
เพราะว่าปีนี้ครับ ปีนี้มันจะเหลืออีกแค่
เพราะว่านึกไปถึงไอ้วันลอยกระทงเฮ้ยเราให้เขาเชิญครูเข้าตัวแล้วนี่หว่าแต่ว่ายังไม่ได้ ตัดข้อเสียในตัวไปเป็นเรื่องเป็นราว ถ้าสายมูฟังแล้วเข้าใจไหม นี่มันเป็นขั้นตอนของการฝึกวิชาแบบ ขั้นสูงอ่ะเขาจะต้องเคลียร์ตัวเอง ไม่ใช่เอาแต่ท่อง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 เอาแต่แบบพยายามจะแบ่งพลังออกจากตัวแล้วมันไม่ออกอ่ะ เพราะว่าตัวเองเนี่ย มัน สะอาดไม่พอแข็งแรงไม่พอ คาถาเดียวกันแต่ครูบาอาจารย์นะ ใช้ได้ผล <laughs> ลูกศิษย์เอาไปใช้ไม่ได้ผลติดบ้างไม่ติดบ้างเพราะว่ามันมีขั้นตอนข้อระวัง
ครับเดือนนี้มีแล้ว15แล้วก็เดือนหน้ามีอีก3ครั้งหมดแล้วครับ
นั่นแหละก็ให้แล้วอ่ะให้หลวมตัวไป <laughs> โอเค ให้ ถือว่าได้ล้างให้มันมากๆเนี่ยอาจารย์ เนี่ยต้องทำพิธีกินทุกวันเลยเพื่อที่จะไม่ให้มีข้อผิดพลาดข้อผิดพลาดที่จะ ไม่มีเนี่ยมีอยู่3ประการด้วยกัน1ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นแล้ว2ข้อผิดพลาดที่ในอนาคตจะเกิดขึ้น3เพื่อไม่ให้มีข้อผิดพลาดใดๆอยู่ในชีวิต เนี่ย3ข้อ ของสมุหท็อก อาจารย์เนี่ย ที่ขนขวายมาครูบาอาจารย์ให้มาพระอาจารย์พดุงให้มาเนี่ยอาจารย์ยังไม่เคยเห็น ใครมีเลย
ถูกครับผมถึงแปลก อาจารย์ให้ยาจริงๆอาจารย์ให้แต่ละคน เพราะว่าผมรู้ตอนที่พระอาจารย์ให้ มันไม่มีใครมียามันมีแท่งเดียว
มี <laughs> ทำออกมา
แค่นั้นเลย ยาต้น รู้สึกว่าต้นยามันมีแค่นิ้วก้อยมั้ง
แค่เนี่ย ก็เหมือนที่ท่านยอดได้จากอาจารย์ไปก็พยายามจะไปนั่นแหละ ไปสร้างยาขึ้น